คุณลุลานะครับก็ออกมาโพสต์เป็นการนอนอยู่แอดมิทที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละแล้วก็แจ้งว่าเป็นต่อมทอนซิลอักเสบครับเจ้าตัวก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะล่าสุดเราก็ได้มาอัปเดตอาการกับทีมข่าวของเรานะครับว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วคุณหมอก็ให้ทานยามาต่อเนื่องแหละสิ่งที่เป็นห่วงคือเส้นเสียงเลยคือเบื้องต้นก็เช็คแล้วเส้นเสียงก็โอเคนะตอนนี้แต่ว่าต่อมทอนซิลเนี่ยอักเสบมากหลังจากที่ทานยาหมดไปก็จะไปเช็คอีกทีนึงแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูให้กลับมาร้องเพลงได้ 100% ไหมถามเธอดูครับ
สวัสดีค่ะพี่ลุลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่อันนี้ออกมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่
จริงๆหมออยากให้อยู่ต่อเข้าไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหมคะอังคารพุธพฤหัสจริงๆหมออยากให้อยู่ต่อพอวันแรกเนี่ยมันก็ยังแย่อยู่วันที่สองที่สามก็ดีขึ้นตามลำดับก็เลยบอกหมอว่าขอกลับบ้านได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมค่ะ
ถ้ามันไม่ได้มีใครอยู่ใกล้ๆเยอะอะไรเงี้ยก็กลับบ้านมาก็น่าจะเหมือนกันอยากนอนบ้านมากจาก 80% ที่ตอนที่เข้าไปเป็นหนักๆเนี่ยตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 20-30% แต่ว่าก็ยังกินยาต่อเนื่องแล้วก็
อืม
ก็ยังเนี่ยคุณหมอก็จะสั่งห้ามแบบ อย่าพูดเยอะอย่ากินของเผ็ดอย่ากินของร้อนอย่ากินของเย็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนอนพักเยอะๆถ้ายาหมดแล้วก็อาจจะมีการอัปเดตกันอีกสักรอบหนึ่งว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างหรือว่ายังอยากแบบเข้าไปเช็ค
อืม
follow up ต่อไหมว่าอาการของทอนซิลอักเสบมันดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าวันที่ไปหาหมอหนักๆมากๆก็คือคุณหมอเขาส่องเอากระจกให้เราดูอะค่ะว่าในคอคือมันเป็นขาวๆเป็นหนองแบบเต็มคอไปหมดเลยอะเจ็บคอระเบิดมากแล้วก็
อืม อืม
ไข้ขึ้นสูงตลอดเวลาหลักๆเราห่วงเรื่องเดียวเรื่องเส้นเสียง
เออ
เช็คเส้นเสียงอย่างเดียวเพราะว่า ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาก็จะทำให้เรามีปัญหาระยะยาวในเรื่องของการร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้ที่เช็คเนี่ยเส้นเสียงโอเคแค่คอในส่วนของต่อมทอนซิลเนี่ยมัน เสบมากจนขึ้นหนองแล้วก็บวมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เจ็บคอมากแล้วก็แน่นอนถ้ามันยังไม่หายก็มีผลกับเรื่องการร้องเพลงแล้วเพราะว่าเราต้องใช้คอควบคุมเสียงอาจจะมีการ follow up ในเรื่องของเส้นเสียงแล้วก็รักษาคอให้หายบวมเพื่อที่เราจะได้เหมือนวอร์มเสียงเพื่อที่จะฟื้นฟูให้กลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิม 100% ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ